สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอโอกาสท่องพระสูตรสั้นๆสรุปพระสูตรนะคะ เกี่ยวกับกัลยาณวัตรที่ตถาคตประกาศไว้ดีแล้ว อริยมรรคมีองค์แปด คือ กัลยาณวัตรที่ตถาคตทรงฝากไว้ อานนท์ก็กัลยาณวัตร อันเรา ตั้งไว้ในการนี้ ย่อมเป็นไป เพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อความสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อรู้พร้อม เพื่อนิพพาน อานนท์ กัลยาณวัตรนี้เป็นอย่างไรเล่า นี่คือ อริยมรรคมีองค์แปด กล่าวคือ สมาธิฐิ สมาสังกัปปะ สมาวาจา สมากัมมันตา สมาอาชีวะ สมาวายามะ สมาสติ สมาสมาธิ อานนท์ เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้น เราขอกล่าวกับเธอ โดยประการที่เธอทั้งหลายจะพาการประพฤติตาม กัลยาณวัตรที่เราตั้งไว้แล้วนี้ เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษผู้สุดท้ายของเราเลย อานนท์ ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้ มีในยุคแห่งบุรุษใด บุรุษนั้น ชื่อว่าบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย อานนท์เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้น เราขอกล่าวย้ำกับเธอ โดยประการที่เธอทั้งหลายจะพาการประพฤติตาม กัลยาณวัตรที่เราตั้งไว้แล้วนี้ เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษผู้สุดท้ายของเราเลย ดังนี้ พระสุตสั้นๆค่ะ จบแล้ว สาธุ อ่านไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นลูกกะเหรี่ยงค่ะ